สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอาคลิปนี้ อยู่กับ ช่างเบิร์ดจัดให้ เกษตรพัฒนา ปลดหนี้ นี่ ปากสามเมตรสาม กินข้าวล่มครับ ล่มใส่น้ำดีแต่มันสู้ข้อขึ้นแน่ นี่คล่อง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  รถคล่องค้นคล่อง จวดจาดฟาดยาวคือเก่าคือเดิมนะครับนิ่ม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  ไปเรื่อยๆแปลงนี้ยี่สิบแปดไร่ครับ ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกา สามสิบห้านาที เหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ ยี่สิบแปดไร่ครับ โรงงานสามโมงนิดๆเพราะว่าทาน้ำหมอกทานี่น้ำ สามโมงกว่าๆครับ สี่โมงห้าโมงเที่ยงผ่านไปละ สามชั่วโมงไปตีทิมทิม สามชั่วโมงนิดๆถามว่าแล้วเลยบอกกับบ่ทันแล้วครับเหลืออีกประมาณเศร้าที่ละคิดว่ายังนี่ละงานสุดท้าย ยังใหญ่เติบอยู่ ยี่สิบแปดไร่สามไร่นะครับเด้อ ให้ ก่อนหน้านั้นประมาณสิบ คิดว่า ให้นี่ก็สิประมาณ แปดไร่กว่า อีกให้หนึ่งก็สูสีกันเก้าไร่ เก้าไร่กว่า แต่ว่าแล้วแล้ว เหลือให้นี่ให้เดียวครับ เหลืออยู่นี่ประมาณอีกห้าไร่ ที่ยังยังอยู่นี่นะครับ นิ่มๆไล่ลองแล้ว เอาเบิ่งกันฮะ จวดจัดฟาดยาวสำไหน ของท่องครับเดินนิ่มๆเดินเรื่อยๆครับ นี่ก็อุ้มที่สาม ม้วนตัว นี่ก็หน้าตม ขี้ตมอยากหลายอยากหน่อยนะครับ อันนี้ก็อ้ายไส้แล้วเป็นคนครับสร้างเบิด เศร้ามีแห้ง เอ้ย ดันนิ่มๆนิ่มๆ คล่องคล่อง เมื่อละสามสิบไร่นี่ละสบายสบาย เกี่ยวปากพ่อตู้ กวานงกวานา สร้างเบิดจัดการ เขาก็เป็นหน้าน้ำท่วมนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ มีขีดทะเลในแห้งน้อยอยู่ แต่ว่าก็ไปนิ่มดีนะครับ ไปเรื่อยๆครับตามรอบ นี่นิ่มๆนิ่มๆ เขาก็ว่าถือคำว่าหนานะครับ เพราะว่ามัน ถ้าให้ไดมันอยู่รูปๆแน่มันก็ เสียชีวิตไปนำละแนวน้ำมันหลายเนาะ อันนี้ก็น้ำมันก็เขากับเปียงบกไว้หลายเติมครับ เดินนิ่มๆ แน่นอนครับมวนดีขนาดแล้วเนี่ยนี่ อาจจะเจอกันไหม คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปทำนี้เท่ากันนะครับ สวัสดีครับผม